สวัสดีค่ะพบกับเราช่องพังยาย่าพลายน้ำโชคนะคะวันนี้ไปดูนะคะว่าเด็กๆกับพ่อควานจะทำอะไรกันนะคะ ไปรอดูกันเลยนะคะ นี่นะคะช้างตกมันแล้วนะคะ โอ้ พ่อควานหนีตายนะคะจะทำยังไงคะนี่พ่อควานจะทำยังไง <laughs> ลองขึ้นดูสิว่ายาย่าจะทำยังไงนะคะเอาพ่อควานทำอะไรเนี่ย หนีช้างตกมันเหรอคะนั่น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 หนียังไงก็หนีไม่พ้นนะคะเพราะว่ามือยาวนะคะนี่นะคะ โอ้ดูนะคะ โอ้ เด็กๆเป็นยังไงเอ่ยนี่นะคะเป็นยังไงคะ โอ้ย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 
ยายาช่วยด้วยยายาอยู่นี่ยายาอยู่นี่ ยายาอยู่นี
ดูนะคะ
่
โอ้โห ทำอะไรเอ่ยทำอะไรเอ่ย โหไปสมคบน้องมาช่วยพี่นะคะเอามาช่วยพ่อควานนะคะตอนนี้ ยายา ดูนะคะ
อยู่นี่
โอ้โอ้โหนี่นะคะ
อยู่นี่ยายาอยู่นี่อยู่นี่ ยาเอ้ย
ดูพ่อควานนะคะหนีช้างน้อยขึ้นไป อาศัยเสาไม้อยู่นะคะตอนนี้ เป็นยังไงเอ่ยเป็นยังไงเอ่ยนะคะไปดูกันได้นะคะ นี่นะคะโอ้โห ไม่ใช่มาหาแม่เลยโอ้ แม่ควานก็กลัวเหมือนกันนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะเอาสัมผัสพ่อแล้วเอาลงมาไม่ได้ทำยังไงเอ่ยทำยังไงเอ่ยทำยังไงเอ่ย โอ้โหจะช่วยพ่อจะช่วยพ่อลงมาได้ไหม อาจจะช่วยพ่อลงมาได้ไหม นั่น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 ไปไหนไปไหน โอ้ ช่วยด้วยช่วยพ่อด้วยช่วยพ่อลงด้วย มาพ่อจะลงแล้วลูกมา นี่นะคะ ดูนะคะเป็นยังไงเอ่ย โอ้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  เดี๋ยวเร็วพ่อจะลงแล้วโอ้โอ้ยโอ้ยดูนะคะดูความดื้อของเด็กนะคะ
ไปตามน้องมาช่วยแล้ว
ไปตามน้องมาช่วยไปปรึกษาน้องว่าจะเอาพ่อลงยังไงนะคะดูนะคะ โอ้ดูสิ
ช่วยย่าช่วยด้วย ย่าเอ้ย เร็ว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  เร็ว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  เร็ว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  เร็วเร็ว
พ่อควานจะตกไหมพ่อควาน นี่นะคะพ่อควาน เกาะต้นไม้เลยนะคะเกาะต้นเกาะเสาเลยนะคะอันนิ่งนิ่ง เอ้ย
ได้สำเร็จแล้วนะครับ เก่งมากเลยนะครับ
นี่เนี่ยนะคะช่วยพ่อได้สำเร็จ้แล้วนะคะดูนะคะ
โอ เก่งมากเลยนะครับเก่งมากเลยนี่ช่วยพ่อลงมาสำเร็จแล้วนะครับ
เก่งมากเลยโอ้โห มีโพสท่าด้วยนะคะมีโพสท่าด้วยโอ้โห ดูนะคะ
นั่งลงก่อนนะย่านั่งลงก่อนนั่งลง
นั่งลงโพสท่าก่อนสิ
นั่งลงพ่อลงเลยนั่งลงเลย
ทำไงทำได้ไหม
นั่งลงก่อนนั่งลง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 
ดูนะคะ ช่วยชีวิตพ่อได้นะคะ
นั่งลงนั่งลงนั่งลงกันนั่งลงนั่งลงดีๆ
โอ้ยเก่งมากเลยนะคะเด็กหญิงยาย่านะคะดูนะคะ
นั่งลงนั่งลง นั่งลงกันนั่งลง นั่งลง นั่งลงให้พ่อลงก่อนนั่งลงนะนั่งลง
นั่งลงให้พ่อลงก่อนลูกอ่ะ
นั่งลงดีๆนั่งลง นั่งลง
นั่งลงนั่งลงนั่งลง
นั่งลงดิ นั่งลงเอานี่
นั่งลง
โอ
โอ้โห
้
เก่งมากเลยนะคะรางวัลของเด็กอ้วนก็คืออะไรพ่อ
เก่งมากเลยนะครับเก่งมากเลย กล้วยให้กินหน่อยครับ
เป็นกล้วยนะคะอร่อยอร่อยนะคะ
ให้รางวัลเด็กอ้วนนะครับช่วยพ่อลง
นี่ให้รางวัลเด็กอ้วนนะคะ
จากเสาไม้นะครับ
ช่วยพ่อลงจากเสาไม้นะคะ นี่นะคะก็จะมีกล้วยนะคะ โอ้ยพ่อควานตกหมดแล้ว
สุกมากเลยนะครับ
สุกมากเลยนะคะ นี่นะคะ
กินกับน้องไหม
ไปกินกับน้องดีกว่ามา นี่นะคะเดี๋ยวจะพาไปกินกับน้องนะคะแต่น้องก็ไม่ได้มีส่วนร่วมนะคะน้องนะคะ
เมื่อกี้ไปเรียกน้องมาช่วยนะแต่น้องออกไม่ได้
น้องออกไม่ได้น้องติดโซ่ใช่ไหมโอ้โห
โอ้ มาทำไมเนี่ย
นี่นะคะไปดูรางวัลของคนเก่งช่วยพ่อนะคะลงจาก
เสาไม้
เสาไม้นะคะนี่นะคะแล้วพ่อควานไปทำอะไรในเสาไม้คะ
จะขึ้นไปเช็คตะปูครับผมเช็คตะปูเช็คหลัง้คานะครับเผื่อพายุจะมานะครับหลังคาอาจจะตะปูหลุดตะปูโยกได้นะครับผมขึ้นไปเช็คดูครับ
โอ โอเค นี่นะคะ ดูความน่ารักของพ่อควานนะคะกับลูกๆของเขานะคะสองเชือกเลยนะคะสังเกตดูนะคะลูกๆของเขาจะตัวดำปีเลยนะคะสวยงามมากเลยนะคะช้างวันนี้นะคะสวยมากเลยนะคะ พี่ยาย่าน้องนำโชคพ่อควานนะคะมีรางวัลก็คือกล้วยอร่อยๆนะคะให้กับเด็กๆได้กินนะคะนี่นะคะ
หมดแล้
หมดแล้วนะคะ
วเด็กๆเก่งมากเลยครับ
โอ้โหเก่งมากเลยสองพี่น้องนี่นะคะ มีรางวัลก็คือกล้วยหวานๆนะคะ ยัดเข้าปากเลยนะคะพี่ยาย่านะคะอร่อยมากเลยนะคะ ดูเด็กๆนะคะตัวกลมนะคะ
ไปครับ
นี่นะคะกินทางปากออกทางดากนะคะพี่ยาย่าดูนะคะ โอ้โห หมดแล้วนะคะหมดเร็วมากเลยนะคะนี่ อ๋อ เจ้าคือมาเก่งแท้ว่ะ ยาย่า
ขอบใจมากนะยายา
พ่อควานบอกขอบใจมากนะที่มาช่วยนะคะ
พ่อลงไม่ได้นะครับขึ้นได้แต่ลงไม่ได้นะครับลูกสาวน่ารักมากเลยนะครับ
ขึ้นได้แต่ลงไม่ได้นะคะนี่นะคะ
ให้พ่อนั่งหลังลงนะครับ
ลูกสาวน่ารักมากเลยนะคะแม่ควานก็
น่ารักทั้งสองเชือกนะครับนำโชคก็น่ารักเหมือนกันนะครับ
น่ารักมากเลยนะคะโหดูกอดกันด้วย
อันนี้ก็รักพ่อนะครับผมมากอดพ่อหน่อยรักพ่อหน่อย
กอดพ่อหน่อย
นี่นะครับรักพ่อนะครับน่ารักทั้งสองเชือกเลยนะครับผม
นี่น่ารักเลยนะคะ
เก่งมากนะครับ
ก็วันที่ 18 นี้นะคะ 18 มีนาที่จะถึงนี้เป็นวันเกิดของเด็กชายนำโชคนะคะ ฝากคุณพ่อคุณแม่ FC นะคะ ให้กำลังใจนะคะร่วม Happy Birthday กับน้องนำโชคด้วยนะคะ เราจะมีกิจกรรมอะไรวันที่ 18 มีนาที่จะถึงนี้นะคะ รอดูได้นะคะ คุณพ่อคุณแม่ FC ค่ะ
ขอบคุณค่าแล้วขอบคุณค่าพี่ FC หน่อยขอบคุณค่าการนำโชคแล้วครับผมก่อนนำโชคครับก่อนครับพี่สวยกันเลยแล้วเสียงด้วยขอบคุณค่าก่อนเสียงด้วยครับขอบคุณครับก่อนนำโชคครับผมก่อนแล้ว
นี่นะคะขอบคุณค่ะก่อน ขอบคุณค่ะลูก ครับ ค่ะ รองเท้าก่อน ขี้โกงนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายพี่ FC ก่อนบ๊ายบา ย
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องพังยาย่าพรายนำโชคด้วยนะคะ1ไลค์1แชร์1คอมเมนต์เท่ากับ1กำลังใจค่ะสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะ